วินต้นอยากซื้อพรมต้องทำยังไงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่บอกวิธี วิธีสั่งซื้อพรม กดไปที่ตะกร้า เลือกพรม เลือกสีที่เราต้องการ ที่เป็นสีจางๆนี้แสดงว่าหมด ผมจะสั่งสีบอลแล้วกัน ลองดู มันจะมีขนาดให้เลือกสีจางๆแสดงว่าหมด ที่เหลืออยู่คือ 120คูณ160เซนติเมตรผมเอาขนาดนี้เลย ใหญ่ที่สุดนะครับ คือราคา 209 บาท 40 สตางค์ซื้อตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งซื้อของใน TikTok Shop นะครับ เขาจะให้ใส่ข้อมูลที่อยู่นะ เพราะฉะนั้นใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องวิธีการชำระเงินนะครับเก็บปลายทางโอเค เราจะได้ส่วนลดจาก TikTok Shop 30 บาท พอเสร็จแล้วทำการสั่งซื้อ อันนี้คือสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลจัดการส่งของคุณโตวินนะครับ ผมสร้างช่องใหม่ชื่อว่าโตวินนะครับ <laughs> ดูคำสั่งซื้อก่อนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง จริงๆ ยอดที่เราต้องจ่ายก็คือ 239 บาท 40 สตางค์ แต่เราได้คูปองส่วนลด 30 บาท ยอดที่เราต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ 209 บาท 40 ตังค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งซื้อของใน TikTok Shop นะครับ ลองดูนะครับ สนุกมากเลยนะครับ และตอนนี้เขามีส่วนลดให้อยู่นะครับ